ไงบ้างคะความรู้สึกในงานวันนี้เนเน่
ค่ะ ก็ดีใจเพราะว่าเน่ก็ได้ทดลองเปลี่ยนสีผมกับ Garnier หลายรอบมากแล้วตั้งแต่ครั้งที่แล้วสีเทาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอได้มาร่วมครั้งนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูเรารู้สึกว่าเราได้ ก้าวข้าม อะไรบางอย่างด้วยและก็ได้เป็นตัวเองในแบบใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเนเน่เองเป็นคนชอบเปลี่ยนสีผมมากน้อยขนาดไหน
ว้าว ก็ไม่ค่อยซ้ำกันเลย ใช่เพราะเน่รู้สึกว่าอยากลองให้หมดเลยอะไรที่ยังไม่ได้ทำอย่างตอนแรกได้รู้ว่าต้องทำสีชมพูแล้วก็แบบโอเคมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่แบบไม่กลัวแบบนู่นนี่นั่นเลยแบบสีชมพู
คือเน่คิดว่า เน่ใกล้จะ30แล้วแล้วเน่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องลองให้หมดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าน่าจะเป็น ไม่หาเวลาเขาเรียกว่าไงไม่รู้ว่าจะได้ทำแบบสีนี้อีกไหมเมื่อไหร่อะไรอย่างงี้
อย่างหลายคนก็เปลี่ยนตามเนเน่เลยจากการที่เป็นการเย่เขาเริ่ม natural
ครับ
รู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจเพราะว่าเน่รู้สึกว่าการนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่คู่กับคนไทยเรามานาน แล้วก็ดูแลรักษาผมของทุกคนได้ดีก็ ดีใจที่เปลี่ยนสีผมกล้าเปลี่ยนกล้าออกมาทำอะไรใหม่ ๆ กันค่ะ
ได้ค่ะฝากนิดนึงค่ะเนเน่ค่ะหลายๆคนอยากจะทำผมสีผมตามเนเน่ค่ะ
สวยมากค่ะจริงๆเน่ปลื้มมากเน่รักตัวเองมากขึ้น แล้วก็ บางทีอย่างก่อนหน้านี้เน่ยังไม่คิดจะกล้าทำสีชมพู แต่พอเราลองปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ย การตัดสินใจอะไรที่มันออกจาก safe zone เราบ้าง มันก็เป็นการตัดสินใจที่ดี แล้วมันก็อาจจะสร้าง character อะไรใหม่ ๆ ให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสื้อผ้าก็ต้องแต่งสไตล์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ happy ค่ะ ลองกัน
ซื้อได้ตามร้านทั่วไปเลยใช่ไหม
สามารถซื้อได้ที่ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ แล้วก็ใน Shopee ด้วยค่ะ
ได้เลยค่ะเนเน่ค่ะตอนนี้เป็นไงบ้างงานรุมขนาดไหนคะที่ผ่านมา
ครับ หนูไม่ค่ะเฉยๆค่ะก็ทำเท่านี้ทำเค้กอย่างเดียวเลยค่ะ
ในปี เฉย
แล้วก็มีทำเพลงด้วย งานฝั่ง entertain หนูก็ไปทำเพลงหมดเลยอะไรอย่างงี้ใช่ ส่วนธุรกิจก็กำลังขยับขยายใช่ค่ะ แล้วก็ต้องช่วยคิดแล้วก็อยู่ในเรื่อง หาคนมาช่วยทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายๆอย่างกำลังประกอบร่าง
แสดงว่าปีนี้จะทำแผนธุรกิจให้แน่นมากขึ้นกับเพลงเยอะขึ้นเหรอ
ทั้งสองค่ะ ก็แบ่งเวลาสองอย่างตอนนี้ก็ทางร้านเค้กก็คิดว่าจะเปิดเป็น flagship store อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ มันค่อนข้างยิ่งใหญ่ก็เลยต้องใช้เวลากับตรงนั้นด้วยค่ะ แล้วก็ ส่วนมากถ้างาน art หนูก็จะทำเพลงอย่างเดียวเลย ใช่
เป็นไงบ้างคะอย่างหลายคนถ้าเราเห็นเขาพูดถึงเพลงหลายคนก็จะเริ่มมีเปิดค่ายเพลงเนเน่มีคิดบ้างไหม
แน่จากการทดลองแล้ว <laughs> เปิดเน่รู้สึกว่าเน่เขาเน่รู้สึกว่า respect คนที่เปิดค่ายเอง แล้วก็ manage อะไรทุกอย่างเองมากๆเพราะสำหรับตัวเน่เน่รู้สึกว่า
ค่ะ
ได้ลองทำแล้วแล้วไม่ work สำหรับเราใช่ไม่เพราะว่าการออกมาทำค่ายเองอ่ะศิลปินนั้นรู้สึกว่ามันยากนะคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย คือเราต้องมีหัวทางด้าน business ด้วย management ด้วย และเราต้องแบ่งซีกหัวของเราไปทำงาน art ด้วยนั่นรู้สึกว่า ใครทำได้คือเก่งมากอย่างเน่เน่ไม่ได้เพราะเน่เทไปทางเพลงอย่างเดียวใช่เราเลยต้องหาคนที่ มี system มาเก่งการ manage หรือ business มาเข้ามาช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่บอกลองเปิดเป็นค่ายแล้วเหรอ
โอ๊ยนี่ไม่ต้องกดกันค่ะดูแลตัวเองยังไม่รอดเลยค่ะ
ไม่มาเนเน่เพลงฟังทุกเพลงเลยนะ
<laughs> ฮะก็เรื่อยๆเรื่อยๆเออค่ะ
แต่คือเคยคิดแต่ว่าณปัจจุบันยังมองว่ายังไม่พร้อมเลยเนาะไม่ถึงกับ
แน่เราว่ามันอยู่ที่แล้วแต่ละคนสะดวกแบบไหนแต่ละบาง artist เขาอาจจะชอบที่แบบว่าเปิดค่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อย่างตัวเน่อะเน่ก็มันไม่ถึงกับเราไม่ได้มองว่าเราเป็น CEO หรือธุรกิจจ๋าอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าใครอยากให้เราทำอะไรเราก็ไปอะไรอย่างเงี้ย
หรือเราจะไปอยู่คาวนายหรือเปล่า
อา <laughs>
เอ้ย ไม่ชวนเขามาช่วยบ้างเหรอคะในส่วน
อืมก็เขาก็ทำของเขาอยู่เหมือนกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เดี๋ยวดูๆก่อนยังไม่รู้อนาคตเลย
สำหรับค่ายเป็นเรื่องของอนาคตก่อน
ใช่ๆมันเรื่องใหญ่เราเองก็เพิ่งแบบ อิสระจากอะไรบางอย่างมาเนาะแล้วถ้าไปอยู่กับค่ายอีกก็ต้องแบบดูเยอะๆเลย <chuckles>
ก็เลยอิสระไปก่อน
ใช่ๆ
แสดงว่าเน้นแต่งเพลงให้ตัวเองก่อนตอนนี้
ใช่คือเน่เหมือนอยู่ใน stage ที่เปลี่ยนไปอะค่ะหมายถึงมองโลกเปลี่ยนไปหมดเลยแล้วเราก็ เริ่มมี passion ในการทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแนวใหม่ๆด้วยที่เราไม่เคยลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แต่เพลงเนเน่หลังๆออกมาแนวไม่ซ้ำเลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เป็นความตั้งใจเราหรือเปล่า
คืออย่างเมื่อก่อนเน่จะแนวไม่ซ้ำเพราะว่า mood เรามัน
เปลี่ยน
แล้วแต่ใช่แต่ตอนเนี้ยเราเข้าใจ art เราแล้วเรารู้แล้วว่าเราจะเติมสีอะไรโลกของเราเป็นยังไง
อ่ะ
อย่างหนูเข้าใจโลกหนูคือแบบ magical magical อะแบบเวทมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เห็นสีมากขึ้นเราก็รู้แล้วว่าเราเพลงเราจะต้องได้ยินแบบไหน sound แบบไหนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่แสดงว่าก็เป็นตัวตนเนเน่100%เลย
คือเมื่อก่อนอะหนูยังหาตัวเองไม่เจอ มันเหมือนแบบว่าเราชอบตัวตนเราแบบนั้นนะเรา Taylor Swift เราก็ชอบ คนนี้เราก็ชอบปามี่เราก็ชอบ มันเหมือนแบบค่อยๆต่อจิ๊กซอว์มาเป็นตัวเราเองอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นตัวเองแบบ100%มากๆ เราก็เลยอยากทำเพลงที่แบบ มันเป็น authentic 100%อะค่ะ
อย่างเน่เองจะต้องแบบมูเรื่องพระเอก MV อะไรเพลงต่อไปอะไรหรือเปล่าปีนี้
ยังไม่ได้คิดเลยอะ เพราะว่าเพลงยังทำไม่เสร็จ ใช่แต่เพลงแบบ หนูกำลังจะยังกำลังจะไปทำเลยค่ะ <laughs> กับไม่ใช่กำลังจะไปทำเพลงเลยยังไม่ได้เห็นหน้าพระเอกอะไรขนาดนั้นใช่ของเราแบบเพลงมาก่อนแล้วเราค่อยเลือกพระเอก
เฮ้ยกำลังจะไปมูเหรอ แต่ว่าก็คือมีอยู่ในใจทำเก็บไว้เรื่อยๆ
เพลงใช่ค่ะแต่งไว้เรื่อยๆทำไว้เรื่อยๆค่ะอืม
โอเคถามถึงเรื่องความรักบ้างเลยคนอยากรู้เป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้มีเวลาเจอกันไหม
เจอกันทุกวันเลยค่ะใช่ค่ะ
เจอกันทุกวันเลยเหรอ
ใช่แบบไปฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะกินข้าว
เป็นไงบ้างคะครั้งนี้มัน happy ขนาดไหนเพราะเห็นเน่ happy ขึ้นทุกวันเลย
ก็ happy มากๆนะเน่ happy มากๆคือเน่รู้สึกว่ามีเขาเข้ามาแล้วเน่ก็ได้เป็นตัวเองจริงๆอยู่ในที่ที่ปลอดภัยของตัวเองอะค่ะเหมือนเขา สร้าง safe zone ให้เน่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ happy อะหนูเห็นหนู happy มากกว่าเดิม หนูก็รู้สึกว่าหนู happy มากกว่าเดิมค่ะ
เขา support เราทุกเรื่องเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่
ค่ะยังเห็น มีเวลาก็คือไปไหนมาไหนก็ด้วยกันตลอดไม่ได้ปิดใช่ไหมเหมือนแบบไม่เห็นใครอัปเดตรูปเลย
ไม่คือส่วนมากจะแบบทำเพลงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ๆตัวเขาเองก็ทำเพลงด้วยส่วนมากเราก็จะแบบไปก็ไปทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แต่ก็คือดูแลในเรื่องงานก็ support ซึ่งกันและกัน
ค่ะใช่
เป็นไงคะยังคลั่งรักกันเหมือนวันแรกๆไหม
อ้าว happy เหมือนเดิมเลยค่ะเหมือนมัน normal อะแต่มันเป็น normal ที่ stable อะไรอย่างเงี้ยนะคะใช่มันเป็นวันธรรมดาที่มันโอเค
เป็น safe zone ที่ดี มี plan จะไปเที่ยวไหนไหมคะช่วงนี้
มันพอก่อนค่ะพอก่อนใช่แล้วเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศเหมือนกันค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปเห็นอะไรใหม่ๆสภาพแวดล้อมเจอคนใหม่ๆด้วยค่ะใช่หนูเหมือนเพิ่งออกจากถ้ำอะ
พักก่อนเหรอ ที่ไปเล่นหิมะเหรอ
ไม่ใช่หนูไปหิมะมาเหรอ
<laughs> ดีไหม
ไม่รู้จำไม่ได้ไปต่างประเทศค่ะหลายประเทศ
สนุกสนานขนาดไหนคะกับทริปที่ผ่านมา
หนูสนุกกับการที่หนูได้เจอคนค่ะแล้วก็ได้พูดคุยกับคนนะคืออย่างที่เปลี่ยนไปเลยอะเมื่อก่อนอะหนูไม่ค่อยได้ยิ้มเท่าไรหนูไม่ค่อยได้ยิ้มแบบยิ้มอะค่ะแต่พอครั้งเนี้ยหนูรู้สึกว่าข้างในหนู happy อะแล้วหนูก็ยิ้มตลอดเลยตอนที่หนูไปลอนดอนน่ะ
อ่า
ใช่แล้วหนูยิ้มจนแบบว่าซื้อของกับร้านค้าค่ะแล้วเขาก็พูดประมาณว่า
ค่ะ
"Can I borrow your smile?" แล้วพอจากวันนั้นหนูรู้สึกว่าเฮ้ยการที่ยิ้มให้คนอื่นอะมันเหมือนเราส่งต่อความสุข
อ่า
ให้กันหนูก็เลยแบบกลับมาแล้วก็ คิดอะไรได้เยอะแล้วก็แบบโอเคเราจะส่งความสุขด้วยการยิ้มแค่ยิ้มเองทุกอย่างมันก็ดีขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอแค่เราส่งยิ้มเอง
ใช่ๆนั่นเป็นสิ่งที่ดีที่หนูได้ไปต่างประเทศแล้วก็แบบเออสิ่งนี้ดีจังเลยแล้วก็อีกอันหนึ่งที่แบบดีมากๆเลยอะคือ ประเทศที่ตอนหนูไป UK ค่ะแล้วเขาจะพูดตลอดเลยว่าแบบ Have a nice day
อ่า
ทุกทุกเวลาการซื้อของเสร็จหรืออะไรก็ตามแต่แบบ Have a nice day นะอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ารักจังเลยอะมัน
อ่า
เป็นเรื่องที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราเลยแบบกลับมาไทยเราก็เลยแบบขอให้โชคดีนะคะขอบคุณนะคะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นวัฒนธรรมที่แชร์กันน่ารักมากเลยค่ะอืม
อ๋อได้บอกต่อ โอเคค่ะสุดท้ายเรื่อง fan meet อะไรต่างๆหลายคนอยากเจอเนเน่มากๆเลยจะมีใกล้ๆอะไรคะ
แน่คิดจะจัดเดือน7แน่ก็เลยพูดไว้เลยว่า <chuckles> จะจัดเดือน 7ใช่ค่ะ
รอวันก่อนเหรอคะ
แต่รอวันก่อนแล้วก็เดี๋ยวขอดูที่ก่อนด้วยค่ะว่าที่ไหนแต่เนี่ยดูเป็นไม่อยากพูดแต่เน่ดูเอาไว้เป็นที่ลีโดเพราะว่ามันอบอุ่นเคยไปดูคุณวิมเขาแสดงอยู่แล้วมันก็แบบเป็นกันเองมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยอยากไปแต่ว่า ไม่รู้นะคะเดี๋ยวถึงวันเวลาเดี๋ยวเราดูกันอีกทีนึง
อ๋อโอเคแต่มีแน่ๆในปีนี้สำหรับแฟนมีตติ้ง
หนูอยากมีว่าหนูอยากเจอแฟนคลับแล้วหนูก็แบบเป็นช่วงที่หนูแบบแฮปปี้มากจริงๆกับชีวิตอะ หนูไม่โกหกเลยอะ <laughs> ใช่ค่ะหนูแบบ
แต่รอได้เนาะ
รอนิดนึงหนูต้องขอใช้เวลาทำเพลงให้ด้วยค่ะมัน list เพลงมันต้อง
รอทุกอย่างเดี๋ยวรออัปเดตอีกที
ได้รอกันนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะโอเค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เลิศเลยรอปักเดือน
<chuckles>
7เหรอ <laughs>